สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาชวนคุยเรื่องของเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะคะ บางครั้งเนี่ย บางคนนั่นแหละ ก็จะรู้สึกว่า ไม่สวย ไม่หล่อ ไม่ดูดี เพียงเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่าบางคนน่ะ ไม่ได้สวยไม่ได้หล่อนะ แต่ทำไมเขาน่ามอง เขาน่าดู เขามีเสน่ห์ จริงๆแล้วมันเป็นพลังชีวิตในตัวเราต่างหาก ถ้าวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่สวยไม่หล่อไม่ใช่รูปลักษณ์ค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าพลังชีวิตในตัวเราแผ่วลง เราก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์ ทั้งๆที่จริงๆเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างนะคะ แต่เป็นพลังที่แผ่ออกมาจากความมั่นใจในคุณค่า แล้วก็ความสุขจากภายในของเราค่ะ ต้องยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งเนาะ เราเคยเป็นแบบนี้ไหมอะว่า จากที่เราเคยมั่นใจนะ จากที่เคยมั่นใจในตัวเอง วันหนึ่งเราก็กลับรู้สึกจืดชืด รู้สึกแบบนี้ไหมคะ เราเคยแต่งตัวสนุกสนุกเลย เราเคยรู้สึกอยากจะพบปะผู้คน แต่พอพักหลังๆเราจะรู้สึกเฉยๆเฉยๆ เหมือนไม่อยากให้ใครมามองเห็นตัวเราอะ ถ้าเกิดภาวะแบบนี้นะคะ สังเกตตัวเองดู ภาวะแบบนี้สะท้อนว่าพลังจักระที่2เริ่มแผ่ว ท่านที่เพิ่งติดตามอาจารย์นะคะ ให้ย้อนกลับไปฟังเรื่องจักระที่2ค่ะ หรือเคยเป็นแบบนี้ไหมคะว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วเรารู้สึกไม่โดดเด่น อย่างเช่น อยู่กับคู่ของเรานี่แหละ แต่เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งไม่สนใจ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาดชัดๆ บางทีไม่ใช่คู่ที่เปลี่ยนนะคะ แต่เป็นเพราะว่าพลังดึงดูดในตัวของเราลดลง หรือเคยเป็นแบบนี้ไหมคะว่า บางทีเรารู้สึก หมดไฟทางอารมณ์ หรือหมดความสร้างสรรค์ ไม่รู้จะเริ่มอะไร มันไม่รู้สึกอินกับชีวิตน่ะ เหมือนพลังจาก การที่เราอยากจะใช้ชีวิตเนี่ยมันหายไป แล้วอยู่ๆก็เป็นแบบนี้ ทั้งที่ไม่เคยรู้สึกเป็นแบบนี้มาก่อน อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณของจักระที่2ไม่สมดุลค่ะ ท่านที่เพิ่งมาฟังอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทวนเรื่องจักระที่2ให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันว่า มันจะอยู่ที่บริเวณท้องน้อย ใต้สะดือเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นตามหลักโยคะศาสตร์นะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของความเคลื่อนไหว ความอ่อนโยน ภาวะความโฟลว์ความลื่นไหลต่างๆค่ะ ซึ่งมันก็จะให้พลังหลักอย่างเช่น ให้ความรู้สึก ให้อารมณ์ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความสร้างสรรค์ ตลอดจนพลังชีวิตทางเพศค่ะ ซึ่งจักระที่2หรือว่าสวาธิสถานเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับต่อมเพศค่ะ ซึ่งหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเป็นชายหรือว่าเป็นหญิง ความดึงดูด ความอ่อนโยน แล้วก็ แรงขับเคลื่อนชีวิตค่ะ ทีนี้ถ้าจักระนี้นะคะ จักระที่2สมดุล เราก็จะมีเสน่ห์โดยธรรมชาติเลยนะคะ มีพลังดึงดูดดี มีประกายตาแห่งชีวิต รู้จักดูแลตัวเอง รู้สึกดีในร่างกาย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ ถ้าเราสังเกตจากร่างกายของเรา จากความรู้สึกของเรา แล้วจักระนี้มันไม่สมดุล เราก็จะพบว่าถ้าจักระนี้มันหมุนช้าเกินไป เราจะขาดความมั่นใจในร่างกายค่ะ เราจะไม่กล้าแสดงออก เราจะปิดกั้นความรู้สึก แต่ถ้าจักระ2มันหมุนเร็วเกินไป เราก็จะกลายเป็นคนที่ยึดติดความสัมพันธ์เกินเหตุ เราต้องการการยอมรับตลอดเวลา หรือเราไปจะเหมือนจะกลายเป็นพวกโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์ไปทั่ว ใช้เสน่ห์เพื่อชดเชยความรู้สึก ที่มันขาดหายจากภายใน ค่อยๆสังเกตตัวเองค่ะนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะแนะนำ แนวทางการเยียวยาแล้วก็ปรับสมดุลจักระที่2ตามหลักโยคะศาสตร์นะคะ เขาให้มา กลับมาสัมผัส ร่างกายอย่างอ่อนโยนค่ะ ท่าโยคะที่ควรจะฝึกนะคะ ก็จะเป็นท่าที่ใช้การเปิดสะโพกนะคะ จะเป็นท่าประมาณท่าผีเสื้อ หรือท่าเทพเจ้า ท่าเทพเจ้าเป็นยังไง คือยืนแยกขาห่างออกจากกัน ย่อเข่าลงนะคะ ดูระดับไม่ให้เข่าล้ำปลายเท้า เรียกว่า แยกขาให้กว้างและย่อเข่าลง จากนั้นให้พนมมือ ก็จดจ่อที่การครองท่านะคะ ในขณะที่เราครองท่าไม่ว่าจะฝึกท่าใดก็ตาม ให้เราหายใจให้ลึกเหมือนลึกไปถึงท้องน้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยปลุกพลังชีวิตบริเวณนั้นค่ะ คือบริเวณท้องน้อยนะคะ ทีนี้อีกแนวทางหนึ่งนอกจากการฝึกโยคะกลับมาสัมผัสกับร่างกายอย่างอ่อนโยนแล้วเนี่ยอีกแนวทางหนึ่งที่จะเป็นแนวทางการเยียวยาแล้วปรับสมดุลจักระที่2นะคะ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวตามจังหวะ เต้นค่ะ ช้าๆนะคะ หรือการทำ movement therapy ก็คือการเคลื่อนไหวช้าๆ ตามจังหวะเพลง เพราะฉะนั้นการเต้นช้าๆ ตามเพลงที่เราชอบ ทำเถอะค่ะ ไม่ต้องสนใจว่าจะสวยหรือจะลงจังหวะไหมนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ มันช่วยเปิดพลังธาตุน้ำในร่างกาย ให้ร่างกายได้ไหลลื่น ไม่ต้องทำท่าสวย ทำตามความรู้สึกที่เราอยากเคลื่อนไหวค่ะ ให้เรารู้สึกได้ถึงชีวิต นะคะ จากนั้นการเคลื่อนไหวของเรามันก็จะค่อยๆมีชีวิตชีวามากขึ้น อีกแนวทางหนึ่งที่จะต้องทำเพื่อเยียวยาแล้วก็ปรับสมดุลจักระที่2นะคะ นั่นก็คือให้เขียนขอบคุณร่างกายตัวเอง ถามว่าทำไมอาจารย์ให้เขียน เพราะบางคนนึกแล้วนึกไปแค่ 1-2 วิ ขี้เกียจนึกละ แต่ถ้าเขียนมันจะตั้งใจมากกว่าค่ะ เขียนขอบคุณร่างกายตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง และให้เวลากับกิจกรรมนี้นะคะ เขียนขอบคุณร่างกายตัวเอง ทีละส่วนเลยนะคะ จากนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องทำและอาจารย์เน้นมากในทุกการฮีลใจของอาจารย์เลย คืออาจารย์อยากให้หากิจกรรมที่สร้างความสุขและความสุนทรี อันนี้จำเป็นนะคะ เริ่มจากกิจกรรมที่เราชอบ นึกไม่ออกว่าชอบอะไร ให้ลองผิดลองถูก ทำนู่นทำนี่ แล้วเรารู้สึกชอบอะไรก็ตรงนั้นแหละนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นการวาดรูป หลายคนจะปฏิเสธว่าเราวาดไม่เป็น ไม่ต้องสนใจเรื่องเป็นไม่เป็น อาจารย์เน้นที่กระบวนการค่ะ ลงมือทำนะคะ ทำแล้วรู้สึกดีไหม รู้สึกโฟลว์ไหม รู้สึกลื่นไหลไหม วาดรูป ทำอาหารก็ได้ นะคะ แล้วก็ให้ลองกลับมาแต่งตัวในแบบที่เรารู้สึกดี ไม่ต้องแฟชั่นค่ะ แต่ให้เรารู้สึกดีจากข้างใน นะคะ ลองดู อีกวิธีหนึ่ง ที่ต้องทำเลยนะคะ เพื่อจะปรับ สมดุลจักระที่2นั่นก็คือเราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วยเยียวยา อย่างเช่นอาบน้ำอุ่น แช่เท้านะคะ ว่ายน้ำก็ได้ ทั้งหมดนี้เพื่อกระตุ้นพลังธาตุน้ำค่ะ และสิ่งที่สำคัญระหว่างวันที่จะต้องทำเลยคือการดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำเสร็จก็ ตั้งจิตให้มั่น นะคะ บอกเลยว่าฉันได้เติมพลังแห่งชีวิตให้ตัวฉันแล้ว หรือ ในขณะที่ดื่มก็ได้บอกกับตัวเองไปว่าฉันเติมพลังแห่งชีวิตให้ตัวเอง นี่คือสิ่งที่ต้องทำพร้อมกับการบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการใส่ข้อมูลลงสู่จิตใต้สำนึกของเรานะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่จะต้องทำเลยคือยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าความรู้สึกนั้นมันจะดีหรือไม่ดี ไม่ต้องไปตัดสินว่านี่คือความรู้สึกไม่ดี นี่คือความรู้สึกที่ดี แต่ให้ยอมรับทุกความรู้สึกของตัวเองที่เกิดขึ้น ไม่ว่าความรู้สึกนั้นมันจะเป็นความเศร้า ความเหงา แม้กระทั่งความอิจฉา ซึ่งตรงนี้มันเป็นพลังอารมณ์ ที่รอการรับฟังจากเรานะคะ เพราะฉะนั้น ให้เราไม่ตัดสินความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ทีนี้พอเรารับฟังแล้วเนี่ย มันจะกลับมาไหลเวียนเป็นพลังสร้างสรรค์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการฟังเสียงตัวเองจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ อาจารย์ตั้งใจทำคลิปเหล่านี้เพื่ออยากให้ทุกท่านได้กลับ มาดูตัวเอง สังเกตตัวเองและฟังเสียงภายในจากตัวเองค่ะ เสน่ห์ของเราจะกลับมาเสมอค่ะ เมื่อเรากลับมารู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรายิ้มให้กับชีวิต โลกทั้งใบ ก็จะยิ้มตอบกลับมาให้เราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ และพบกับอาจารย์ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ